พระจันทร์เสี้ยวทำไมเด็กหญิงอายุแค่แปดขวบถึงกลัวตู้เสื้อผ้าของตัวเองขนาดนั้น เมื่อแม่ตัดสินใจเปิดดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในกลับเปลี่ยนคืนธรรมดาให้กลายเป็นฝันร้าย ความลับในเงามืดนั้นคืออะไร กล้าดูไหมจนถึงวินาทีสุดท้าย เด็กหญิงอายุแปดขวบนั่งอยู่บนเตียง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่าง กระทบกับตู้เสื้อผ้าที่ตั้งอยู่มุมห้อง แม่เดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบเชียบ เสียงไม้กระดานลั่นเอียดใต้ฝ่าเท้า แม่มองลูกสาวด้วยความสงสัย ทำไมหนูไม่ยอมเปิดตู้เสื้อผ้าล่ะลูก เด็กหญิงสั่นศีรษะช้าๆ น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา มือเล็กๆกำผ้าห่มแน่น เธอมองไปที่ตู้เสื้อผ้าโดยไม่กระพริบตา แม่เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า มือเอื้อมไปจับลูกบิด ลมเย็นวูบหนึ่งพัดออกมาจากรอยแยกของประตู กลิ่นอับชื้นแปลกๆลอยออกมา แม่ชะงักไปเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงขึ้น เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวเบาๆ จากในตู้ เหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่อาจฟังชัด แม่หันไปมองลูกสาวอีกครั้ง แววตาของเด็กเต็มไปด้วยความอ้อนวอน แม่อย่าเปิดเลยนะคะ เสียงสั่นเครือของลูกสาวทำให้แม่ลังเล แต่ความอยากรู้มีมากกว่า แม่ค่อยๆบิดลูกบิดตู้ช้าๆ เสียงกลอนตู้ดังแกรก ประตูตู้เปิดออกเพียงเล็กน้อย ความมืดในตู้เสื้อผ้าดูลึกและน่ากลัว กลิ่นเหม็นคาวแรงขึ้น แม่ขมวดคิ้วสูดหายใจเข้าลึก แล้วดันประตูตู้เปิดออกกว้างกว่าเดิม สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้แม่ตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เงาสีดำบางอย่างค่อยๆขยับตัว เสียงหายใจหนักๆดังขึ้นในความมืด เด็กหญิงหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงฝีเท้าช้าๆดังมาจากในตู้ เหมือนมีบางสิ่งกำลังก้าวออกมา แม่ก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ หัวใจเต้นโครมครามราวกับจะทะลุออกมา มือสั่นระริกจับขอบประตูไว้แน่น เสียงฝีเท้าจากในตู้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ความเงียบแผ่ปกคลุมห้อง แม้แต่เสียงลมหายใจก็แทบไม่ได้ยิน ดวงตาแม่ยังจ้องเข้าไปในความมืดของตู้ มีบางอย่างอยู่ตรงนั้นแน่นอน จู่ๆลมเย็นจัดพัดวูบออกมาอีกครั้ง ไฟในห้องกระพริบสั่นไหว เงาดำในตู้เริ่มขยับใกล้เข้ามา แม่กลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก มือเล็กๆของลูกสาวคว้าแขนแม่ไว้ แรงบีบแน่นจนแม่รู้สึกเจ็บ เสียงเด็กพูดเบาๆแต่ชัดเจน แม่คะมันออกมาแล้ว เงาดำนั้นค่อยๆก้าวพ้นขอบตู้ รูปร่างสูงโปร่งแต่บิดเบี้ยว ดวงตาสีแดงสว่างวาบในความมืด เสียงหัวเราะต่ำแถบพร่าดังขึ้น แม่ยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก ขณะที่เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนอากาศรอบตัวหนาแน่น บรรยากาศเย็นเยียบเหมือนอยู่กลางฤดูหนาว แม่พยายามหายใจเข้าลึกแต่ความเย็นทำให้จมูกและลำคอแสบ เด็กหญิงซุกหน้าเข้ากับแขนแม่น้ำตาเปียกเสื้อแม่จนชุ่ม เสียงฝีเท้าของเงาดำหนักแน่นขึ้น พื้นไม้ใต้เท้ามันส่งเสียงลั่นกรอบแกรบ เงาดำนั้นหยุดยืนตรงหน้าแม่ ดวงตาสีแดงจ้องเขม็งราวกับจะมองทะลุจิตใจ ความเงียบอึดอัดกดดันรอบตัวจนแม่แทบหายใจไม่ออก ขนแขนลุกชันไปทั้งร่าง เสียงลมหายใจของมันดังชัดขึ้น อุ่นแต่เปียกชื้นราวกับลมหายใจของสัตว์ป่า แม่กอดลูกสาวแน่นขึ้น รู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆของร่างเล็กในอ้อมแขน เงาดำนั้นยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วยาวเหยียดเหมือนกิ่งไม้แห้ง ปลายนิ้วแหลมคมสะท้อนแสงไฟที่ริบหรี่ เสียงขูดขีดของเล็บลากไปตามขอบตู้เสื้อผ้า แม่ถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนผนังห้อง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ในหัวแม่มีแต่คำถาม นี่มันคืออะไรทำไมถึงอยู่ในตู้ลูกสาว ไฟในห้องกระพริบอีกครั้งก่อนดับวูบลงทันที ความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงดวงตาสีแดงสองดวงที่ส่องแสง และเสียงหัวเราะต่ำที่ดังก้องในความมืด แม่ยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ เสียงหัวเราะนั้นดังก้องใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลมหายใจของเงาดำร้อนจัดปะทะใบหน้าแม่ กลิ่นเน่าเหม็นทำให้แม่แทบอาเจียน มือเย็นเฉียบของมันเกื้อมมาใกล้ ปลายนิ้วแหลมเฉียดแก้มแม่ไปเพียงนิดเดียว เด็กหญิงกรีดร้องเสียงดังลั่น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ทันใดนั้นลมแรงพัดโหมเข้ามา หน้าต่างเปิดออกเองด้วยแรงลม ผ้าม่านปลิวไสวอย่างบ้าคลั่ง เสียงประตูตู้เสื้อผ้ากระแทกปิดดังสนั่น ดวงตาสีแดงในความมืดหายไปในพริบตา ความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง แม่หอบหายใจแรงใจสั่นระรัว เธอกอดลูกสาวไว้แน่น จนเด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ในความมืดของห้อง เสียงขูดเบาๆจากในตู้ยังคงดังอยู่ เหมือนสิ่งนั้นยังคงอยู่ในนั้น รอคอยจังหวะที่จะออกมาอีกครั้ง แม่ค่อยๆลากลูกสาวออกห่างจากตู้เสื้อผ้า เท้าก้าวช้าๆระวังไม่ให้เกิดเสียง ดวงตายังคงจับจ้องไปที่ตู้ เงียบแต่เต็มไปด้วยความระแวง เด็กหญิงสะอื้นเบาๆในอ้อมอก มือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่น เสียงขูดขีดยังคงดังเป็นจังหวะ เหมือนเล็บยาวๆลากไปตามผนังตู้ด้านใน แม่สูดหายใจลึกพยายามตั้งสติ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก กลิ่นเน่าเหม็นยังคงตกอวนในห้อง อากาศหนาวจัดจนรู้สึกเจ็บตามปลายนิ้ว ลมเย็นยังพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดค้าง ผ้าม่านปลิวเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในเงามืด แม่พยายามคิดหาทางหนี แต่ขากลับเหมือนหนักจนแทบก้าวไม่ออก จู่ๆเสียงกระซิบดังขึ้นจากในตู้ เสียงต่ำลึกฟังไม่ออกว่าเป็นคำพูดใด แต่ความเย็นเยียบแผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนมันกำลังเรียกหาใครบางคนในห้องนี้ แม่เริ่มสั่นไปทั้งตัว เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันอยู่ใกล้เสียจนหายใจรดต้นคอ เด็กหญิงหลับตาแน่นร่างเล็กสั่นสะท้าน แม่หันสายตามองรอบห้อง หวังหาทางหนีหรือสิ่งใดปกป้อง แต่ทุกอย่างดูมืดมน น่ากลัว เงามืดเกาะกลุ่มทุกมุมห้อง เสียงในตู้เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหบพร่าอีกครั้ง แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังจากในตู้ ประตูตู้เสื้อผ้าสั่นเหมือนมีบางสิ่งพยายามผลักออกมา พื้นไม้ใต้เท้าสะเทือนเบาๆตามแรงนั้น แม่ตัดสินใจคว้าลูกสาวแน่น แล้วถอยหลังไปช้าๆ เสียงฝีเท้าในตู้ตามจังหวะกับก้าวถอยของแม่ เหมือนสิ่งนั้นรู้ว่าแม่พยายามจะหนี ลมหายใจแม่ติดขัด ขนลุกซู่เมื่อเสียงฝีเท้าหยุดลง ความเงียบปกคลุมห้องเพียงชั่วอึดใจ แล้วประตูตู้ถูกผลักออกแรงจนเปิดอ้าออกเต็มที่ เงาดำในตู้ปรากฏชัดท่ามกลางความมืด ร่างสูงใหญ่บิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ดวงตาสีแดงจ้องเขม็งมาที่แม่และลูก แสงจันทร์ลอดหน้าต่างกระทบกับผิวเงาที่มันวาว เสียงลมหายใจของมันดังหนักและถี่ขึ้น กลิ่นเน่าเหม็นแรงจนแม่ต้องยกมือปิดจมูก เด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงเบาแต่เจ็บลึก เงาดำนั้นค่อยๆยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วยาวแหลมคมเหมือนกรงเล็บยื่นมาข้างหน้า เล็บมันขูดกับพื้นไม้เสียงเสียดหู แม่ก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนังห้อง หัวใจเต้นแรงแทบระเบิดออกมา เงาดำนั้นก้าวออกจากตู้ ฝีเท้าหนักจนพื้นไม้ลั่นเสียงดัง เงามืดยาวเหยียดของมันคลุมร่างแม่กับลูก ความเย็นเยือกแผ่กระจายไปทั่วห้อง แม่หลับตาลงน้ำตาไหลเงียบ ในใจภาวนาให้สิ่งนี้หายไป แต่เสียงหัวเราะต่ำของมันยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันพอใจกับความหวาดกลัวที่มันสร้างขึ้น แม่รู้สึกถึงลมหายใจร้อนชื้นของมัน ไหลรินลงมาตามใบหน้าและลำคอ กลิ่นคาวคลุ้งจนแทบขาดใจ เด็กหญิงซุกหน้ากับอกแม่ตัวสั่นเทิ้ม เงาดำนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาสีแดงลุกวาบในความมืด ปลายนิ้วยาวแหลมไหลเฉียดแก้มแม่ไปช้าๆ เสียงเล็บขูดเบาๆทิ้งรอยเป็นเส้นยาว แม่พยายามดันลูกสาวไปข้างหลัง หวังปกป้องร่างเล็กจากมัน แต่เงานั้นขยับเร็วผิดธรรมชาติ ก้าวเข้ามาอีกจนร่างมันเกือบสัมผัสแม่ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังก้องอยู่ในหูแม่ ถ้อยคำที่ฟังไม่ออกแต่แฝงความโหดร้าย ห้องทั้งห้องเหมือนแคบลงอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ลมแรงโหมกระหน่ำอีกครั้ง หน้าต่างปิดกระแทกเสียงดัง ไฟในห้องกระพริบวูบวาบสว่างแล้วดับ และในแสงสุดท้ายนั้นแม่เห็นรอยยิ้มบิดเบี้ยวของมัน แม่กลั้นหายใจรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แทรกซึมเข้ากระดูก รอยยิ้มนั้นกว้างผิดรูปเห็นฟันแหลมคมเรียงราย ดวงตาสีแดงยังคงจ้องเขม็งไม่กระพริบ เสียงหัวเราะแหบพร่ายังคงดังสะท้อนในห้อง เงาดำนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง เล็บยาวเฉียดผมแม่ไปเพียงเส้นเดียว แม่สะดุ้งหัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เด็กหญิงร้องไห้เสียงดังตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นลมเย็นจัดพัดแรงเข้ามาอีก ไฟในห้องดับสนิทความมืดกลืนกินทุกสิ่ง มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ทุกขณะ และเสียงกระซิบเย็นเยียบที่คล้ายจะเรียกชื่อแม่ แม่ยืนแข็งอยู่กับที่ร่างกายสั่นสะท้าน เสียงกระซิบเย็นเยียบดังข้างหู คล้ายมันอยู่ใกล้เสียจนรู้สึกถึงลมที่เป่าผ่านแก้ม เด็กหญิงกรีดร้องออกมาเต็มเสียง เงาดำนั้นก้าวเข้ามาอีก เงาของมันทาบทับร่างแม่กับลูก กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนทำให้แม่แทบจะทรุด มือยาวแหลมค่อยๆเอื้อมมาตรงหน้า นิ้วแหลมคมนั้นไหลไปตามกำแพง เสียงขูดขีดดังก้องไปทั้งห้อง แม่เบิกตากว้าง น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงลมหายใจหนักๆของมันดังชัดในความมืด เงาดำหยุดยืนใกล้เพียงไม่กี่คืบ ดวงตาสีแดงลุกวาบขึ้นอีกครั้ง ความเย็นแผ่ปกคลุมทั้งห้องจนรู้สึกเหมือนหยุดหายใจ เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงขู่ต่ำ เหมือนมันกำลังเตรียมทำบางสิ่งที่น่ากลัวเกินจะบรรยาย แม่กำเสื้อผ้าลูกสาวแน่น มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงขู่ต่ำของมันดังก้องในอกราวกับสะเทือนถึงกระดูก ความมืดรอบตัวหนาทึบขึ้นทุกวินาที เงาดำค่อยๆก้มตัวลงต่ำ ดวงตาสีแดงอยู่ระดับเดียวกับแม่ ลมหายใจร้อนเป่าปะทะหน้าเต็มๆ กลิ่นเหม็นคาวทำให้แม่แทบสำลัก เด็กหญิงซุกตัวแน่นกับอกแม่ ร่างเล็กสั่นจนแม่รู้สึกได้ เสียงเล็บของมันลากไปตามพื้นไม้ ขูดเป็นรอยลึกยาวเสียงเสียดหูบาดใจ ลมเย็นยังคงพัดแรงเสียงหน้าต่างสั่นระรัว เงานั้นยังคงจ้องเขม็งไม่ละสายตา เหมือนกำลังรอจังหวะบางอย่าง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นระรัวในอกแม่ แม่ยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงเล็บที่ขูดกับพื้นหยุดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของมันที่ก้องในความมืด ดวงตาสีแดงยังคงจ้องลึกเข้ามาในดวงตาแม่ เด็กหญิงสะอื้นเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน มือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่น จนเล็บจิกลงไปในเนื้อ เงาดำยื่นมือแหลมคมเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วมันเฉียดปลายคางแม่ไปเพียงนิดเดียว ลมเย็นวูบหนึ่งพัดแรงอีกครั้ง ไฟในห้องกระพริบสว่างวาบเพียงเสี้ยววินาที แม่เห็นชัดเจนรอยยิ้มของมันบิดเบี้ยว ฟันแหลมคมเรียงกันเป็นแถวราวกับสัตว์ร้าย เสียงขู่ต่ำเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามในลำคอ พื้นไม้สั่นสะเทือนตามแรงฝีเท้าที่ขยับเข้ามา เงานั้นสูงใหญ่จนทาบทั้งผนัง และยังคงก้าวใกล้เข้ามาทีละน้อย แม่ถอยจนหลังชนผนังเย็นเยียบไปทั้งแผ่นหลัง มือสั่นเทาแต่ยังกอดลูกสาวไว้แน่น เสียงคำรามของมันต่ำและลึกจนพื้นห้องสั่นสะเทือน ดวงตาสีแดงคู่นั้นยังคงจับจ้องไม่ปล่อยสายตา เงาดำก้าวเข้ามาใกล้อีก เล็บยาวลากไปตามผนังข้างแม่ขูดเสียงเสียดหู กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนแม่แทบสุด อากาศในห้องหนาวจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอ เด็กหญิงสะอื้นหักซบหน้ากับอกแม่น้ำตาไหลไม่หยุด เงานั้นยกมือขึ้นสูงเหนือศีรษะแม่ เล็บยาวแหลมคมสะท้อนแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง เสียงลมโหมกระหน่ำเหมือนพายุจะพัดพาห้องไปทั้งหลัง ความมืดมิดโอบล้อมทุกอย่างเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง เงาดำนั้นเหมือนหยุดชั่วขณะ นิ้วแหลมคมยังค้างอยู่กลางอากาศ ก่อนที่มันจะค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้แม่กับลูกทุกที แม่หอบหายใจทีรู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่แผ่เข้ามาจนถึงกระดูก ปลายนิ้วแหลมคมของมันหยุดห่างจากใบหน้าแม่เพียงคืบเดียว ลมหายใจร้อนชื้นของมันเป่ารดจนผิวสั่นสะท้าน ดวงตาสีแดงลุกวาบขึ้นในความมืดเหมือนไฟนรก เด็กหญิงร้องไห้จนเสียงแหบ ตัวสั่นจนแม่ต้องยิ่งกอดแน่น เสียงคำรามต่ำของมันดังก้องในห้องแคบ พื้นไม้ลั่นกรอบแกรบเมื่อมันขยับใกล้เข้ามาอีก ลมแรงพัดหน้าต่างจนเปิดกว้าง ม่านปลิวไสวเหมือนมือใครกำลังโบกสะบัด แสงจันทร์สาดเข้ามาเป็นสาย เงาของมันทอดยาวบิดเบี้ยวไปทั่วห้อง มือยาวแหลมของมันค่อยๆลดลงช้าๆ เล็บเฉียดปลายผมแม่จนขนลุกซู่ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังข้างหู คำพูดที่ไม่มีใครเข้าใจแต่แฝงความน่าสะพรึงจนใจแทบหยุดเต้น แม่ยืนนิ่งร่างสั่นเทาไปทั้งตัว เสียงกระซิบเย็นเยียบเหมือนแช่แข็งหัวใจ ปลายนิ้วแหลมคมของมันไหลผ่านแก้มแม่เบาๆ ทิ้งความเย็นเฉียบราวน้ำแข็งกัดผิว เด็กหญิงกรีดร้องเสียงแหลมก้องห้อง เสียงนั้นสะท้อนกลับราวกับทั้งห้องร้องตาม เงาดำชะงักไปชั่วขณะ ดวงตาสีแดงหันมามองเด็กหญิงเต็มไปด้วยความมืดมน เสียงลมพัดโหมแรงจนประตูห้องสั่นระรัว ม่านถูกดูดออกไปนอกหน้าต่างจนพันกันยุ่ง เงานั้นขยับตัวเหมือนกำลังเลือกเป้าหมาย ฝีเท้าหนักๆของมันขยับเปลี่ยนทิศเข้าหาเด็กหญิง แม่รีบก้าวไปขวางทันที แขนทั้งสองกางออกปกป้องลูกสาว ดวงตาสีแดงจ้องเขม็งกลับมา เสียงคำรามต่ำในลำคอดังขึ้นอีกครั้งหนักแน่นและน่าสะพรึง แม่ยืนนิ่งมือทั้งสองยังคงกางออกปกป้องลูก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เงาดำค่อยๆโน้มตัวต่ำดวงตาสีแดงจ้องลึกเข้ามา เสียงลมหายใจร้อนจัดของมันเป่ารดหน้าแม่ กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนอากาศรอบตัวหนักอึ้ง เด็กหญิงสะอื้นตัวสั่นจนแม่รู้สึกได้ เล็บยาวแหลมคมของมันยกขึ้นอีกครั้ง แสงจันทร์สะท้อนปลายเล็บเป็นประกายวับวาว เงานั้นขยับใกล้จนแม่รู้สึกได้ถึงไอเย็นชื้น เสียงฝีเท้าหนักๆของมันก้องในหู ห้องทั้งห้องเหมือนเล็กลงทุกวินาที ความมืดบีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูแม่อีกครั้ง ถ้อยคำประหลาดที่ไม่มีความหมาย แต่แฝงความน่ากลัวจนสั่นสะท้านถึงขั้วหัวใจ เงานั้นยังคงก้าวเข้ามาเรื่อยๆใกล้ขึ้นทุกที แม่ถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว แผ่นหลังชนผนังเย็นเยียบจนรู้สึกชา เงาดำสูงใหญ่หยุดยืนตรงหน้า ดวงตาสีแดงจ้องลึกอย่างไม่กระพริบ มือยาวแหลมค่อยๆเกื้อมมา เล็บขูดไปตามผนังเสียงเสียดหู แม่กอดลูกสาวแน่น จนได้ยินเสียงหอบหายใจ เด็กหญิงตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงคำรามต่ำในลำคอดังขึ้นอีก ลมหนาวพัดวูบเข้ามาอีกครั้ง ไฟในห้องกระพริบวูบสุดท้ายแล้ว ดับสนิท ความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่งเงียบ จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจ แล้วปลายนิ้วแหลมของมันสัมผัสผมแม่เบาๆ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังก้องขึ้นในความมืด บรรยากาศรอบตัวเย็นจัดจนแม่ตัวแข็ง เงาดำขยับเข้ามาอีกจนร่างมันทาบทั้งผนังและเพดาน แม่หลับตาแน่นพยายามกลั้นน้ำตา ความเย็นจากปลายนิ้วมันแผ่ซ่านเข้าสู่ผิว เสียงหัวเราะต่ำของมันดังก้องอยู่รอบตัว เด็กหญิงซุกตัวแน่นกับแม่ตัวสั่นระริก เงาดำนั้นยกมือสูงขึ้นอีกครั้ง เล็บแหลมคมสะท้อนแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง เสียงขูดเล็บกับเพดานดังกรีดใจ กลิ่นเน่าแรงจนแม่แทบขาดใจ เสียงลมพัดโหมเข้ามาเหมือนพายุ ม่านปลิวสะบัดเหมือนมือมองไม่เห็นกำลังบอก ประตูห้องสั่นระรัวราวกับจะถูกกระชากออกจากบานพับ เงาดำนั้นค่อยๆโน้มลงจนหน้าเกือบชิดกับแม่ ดวงตาสีแดงลุกวาบอีกครั้งในความมืด เสียงกระซิบเย็นเยียบดังข้างหูฟังไม่ออกแต่เต็มไปด้วยความมืดมิด ปลายนิ้วแหลมคมไหลไปตามแก้มแม่ช้าๆ ทิ้งความเย็นจนขนลุกซู่ไปทั้งร่าง แม่ตัวสั่นเทารู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ ปลายนิ้วแหลมคมของมันลากผ่านแก้มทิ้งรอยเย็นชาไว้บนผิว เสียงลมหายใจของมันหนักและที่ร้อนจัดปนกลิ่นเน่าเหม็น เด็กหญิงร้องไห้เสียงสั่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เงาดำนั้นหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีแดงยังคงจ้องมองไม่กระพริบ เล็บยาวแหลมค่อยๆลดลงเฉียดคอลูกสาว แม่รีบขยับบังไว้เต็มตัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงคำรามต่ำในลำคอดังขึ้นอีกครั้ง พื้นไม้สั่นสะเทือนตามแรงฝีเท้าของมัน ลมพัดโหมกระหน่ำหน้าต่างเปิดกว้างจนผ้าม่านปลิวแรง บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นคาวและความมืดมิด เงานั้นค่อยๆโน้มตัวใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เล็บยาวของมันไล้ตามผนังขูดเสียงดังบาดหู แม่หลับตาลงแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงกระซิบเย็นเยียบดังใกล้จนเหมือนแทรกเข้ามาในหัวใจ แม่ตัวแข็งทื่อรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ลึกเข้ากระดูก เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหัว เหมือนมันพยายามสั่งบางสิ่งหรือเรียกให้ทำตาม ลมหายใจร้อนชื้นของมันเป่าปะทะใบหน้าแม่ เล็บยาวแหลมคมค่อยๆลากลงตามไหล่ เสียงขูดกับเนื้อผ้าดังจนขนลุก เด็กหญิงสะอื้นเสียงแผ่วราวกับหมดแรง มือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่นจนสั่น เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสีแดงส่องสว่างในความมืด เงาของมันทอดยาวบนผนังบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง ลมหนาวพัดแรงขึ้นหน้าต่างสั่นจนเหมือนจะหลุดจากบานพับ ม่านปลิวพันกันยุ่งเหยิงเสียงลมหวีดหวิวกรีดลม เงาดำยังคงจ้องเขม็งเหมือนกำลังรอจังหวะ เสียงคำรามต่ำในลำคอหนักแน่นขึ้นทุกขณะ พื้นไม้ใต้เท้าแม่สั่นตามแรงฝีเท้าของมัน ความมืดมิดรอบตัวดูเหมือนจะบีบเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที ChatGPT said แม่ตัวแข็งทื่อรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ลึกเข้ากระดูก เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหัว เหมือนมันพยายามสั่งบางสิ่ง หรือเรียกให้ทำตาม ลมหายใจร้อนชื้นของมันเป่าปะทะใบหน้าแม่ เล็บยาวแหลมคมค่อยๆ ลากลงตามไหล่ เสียงขูดกับเนื้อผ้าดังจนขนลุก เด็กหญิงสะอื้นเสียงแผ่วราวกับหมดแรง มือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่นจนสั่น เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสีแดงส่องสว่างในความมืด เงาของมันทอดยาวบนผนังบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง ลมหนาวพัดแรงขึ้นหน้าต่างสั่นจนเหมือนจะหลุดจากบานพับ ม่านปลิวพันกันยุ่งเหยิงเสียงลมหวีดหวิวกรีดลม เงาดำยังคงจ้องเขม็งเหมือนกำลังรอจังหวะ เสียงคำรามต่ำในลำคอหนักแน่นขึ้นทุกขณะ พื้นไม้ใต้เท้าแม่สั่นตามแรงฝีเท้าของมัน ความมืดมิดรอบตัวดูเหมือนจะบีบเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที แม่หอบหายใจทีรู้สึกถึงแรงบีบคั้นจากความมืดรอบตัว ดวงตาสีแดงของมันส่องแสงแรงขึ้นเหมือนไฟที่กำลังลุกโชน เล็บยาวลากผ่านผนังทิ้งรอยลึกยาวเป็นทาง เสียงขูดขีดดังสะท้อนในห้องจนทำให้หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เด็กหญิงร้องไห้เงียบๆน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ขาดสาย มือเล็กๆยังกำเสื้อแม่นด้วยความหวาดกลัว เงาดำค่อยๆยื่นมือเข้ามาใกล้อีกปลายนิ้วแหลมคมเฉียดแก้มเด็กหญิง กลิ่นเน่าเหม็นตกอวนหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก ลมแรงโหมกระหน่ำอีกครั้งหน้าต่างกระแทกกับขอบบานเสียงดัง ม่านปลิวตีกันเสียงดังกรอบแกรบ เงานั้นขยับใกล้จนเงาของมันคลุมร่างแม่กับลูก เสียงกระซิบแผ่วเบากลับมาอีกครั้งคราวนี้ฟังชัดขึ้นน่ากลัวจนขนลุกทั่วร่าง เสียงฝีเท้ามันหนักแน่นขึ้นก้องกังวานในห้องแคบ พื้นไม้สั่นสะเทือนตามจังหวะ แม่หลับตาลงสูดหายใจลึกทั้งที่อากาศหนาวเย็นและหนักอึ้ง หัวใจเต้นแรงในอกรู้สึกถึงความอบอุ่นของลูกสาวในอ้อมอกอด เงาดำยังคงจ้องเขม็งดวงตาสีแดงลุกวาบอยู่กลางความมืด เสียงคำรามต่ำของมันค่อยๆเบาลงเหมือนจางหายไปในอากาศ ลมหนาวที่โหมกระหน่ำค่อยๆเบาลง ม่านหยุดปลิวหน้าต่างค่อยๆปิดสนิท ความเงียบกลับคืนสู่ห้องอีกครั้งเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แม่ค่อยๆลืมตาน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว ตู้เสื้อผ้ากลับปิดสนิทเหมือนเดิม แสงจันทร์สาดเข้ามาในห้องอย่างสงบ เด็กหญิงกอดแม่แน่นน้ำตายังคงไหล แม่ก้มลงกระซิบปลอบลูกด้วยเสียงสั่นเครือ ทั้งสองยืนกอดกันอยู่ในห้องเงียบงัน ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเงาดำไม่มีดวงตาสีแดง มีเพียงความเงียบและแสงจันทร์อ่อนโยน แม่ค่อยๆจูงลูกออกจากห้องทิ้งตู้เสื้อผ้านั้นไว้เบื้องหลัง พร้อมกับคำสัญญาในใจว่าจะไม่มีวันเปิดมันอีก